โอ้พร้อมหน้าพร้อมตาเลย ครับสวัสดีครับโอ้พร้อมหน้าพร้อมตาเลยพักเที่ยง แม้เมื่อกี้
นี่เอาห้าเที่ยวปะ
คิดว่าแต่โชเฟอร์เขาอยู่ มองไป พอขับไปใกล้ๆเห็นเขาทิ่มมือแล้วก็เดินไปเฉย <laughs> จันชูโทรมาพอดีเลยก็เลี้ยวรถกลับ
ว่าจะปล่อยให้ไปเออ ขับไปเรื่อย
แกขับรถไปดูนาฬิกา
<laughs> ลืมดูนาฬิกาเนอะโอ้เพิ่งวิ่งได้สองเที่ยวเองเที่ยงแล้ว
ไม่ต้องเติมหรอกมั้งน้ำมันนี่ครับ
ไหน
ไม่ต้องเติมหรอก
คอยดูก่อนถ้าไม่ถ้ามันเหลือเยอะก็ไม่ต้องเติมแต่ถ้ามันไม่เหลือก็ต้องเติม วันนี้ใส่เสาเข็มกลับบ้านป่ะ
ถ้าถ้าฝนไม่ตกก็
ไม่ตกหรอก
ผมก็เอาออกไปได้
ชนะตกอะไรแต่ทุกวันเดี๋ยวฝนนะ
ยาว
อะอะไรจันชูกินก๋วยเตี๋ยว วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวป่ะ
น้ำส้มสายชู
<laughs>
สั่งแปลกๆ
อู้ อันนี้สุดแต่น้ำซุปไม่กินข้าว <laughs> น้ำซุปพะโล้ป่ะ
พอเราสุกอยู่
นี
โอ่้ยตายเลย
กัดคุณเลย
ห้าบาทเด้อห้าบาทเด้อห้าบาทเด้อ
ฮะ ห้าบาทโอ
เออ
ต้องถ้วยใหญ่ๆแล้วแบบนี้
้ จะเกิน
เออ
มันจะเกินเหรอ มันจะเกินอะไรเกินเหตุ
<laughs>
พี่ไม่ต้องกินข้าวหรอก ไม่ได้ใจเลยไง
ไอ้ นิ่งนองนะไม่ต้องกินข้าวดอก
นี่
เออ
งานการไม่ได้เลยเนาะ
งานไม่ได้เอ
อะไรว่าไม่ได้ผมเดิน
อ
ผมเดินเดินไปนู่น
เห็นเดิน เดินไปทั่วเลยดิ ไม่ไอ้ไม่กลัวเขาว่าหรอ
เออว่าทำไม
โอ้ไอเราไม่กล้าห่างจากรถเลย
เออ ผมอยู่ในสายงานเนาะผมไม่ได้ไป ไปที่อื่น
ไม่ไม่ ไม่ กล้าห่างจากรถเกินเกินห้าสิบเมตร <laughs> เมื่อวานเมื่อวาน โอ้ <laughs> โอ้เขาโพสเขายิ้มใหญ่เลยเขาดีใจเขาได้กลับบ้าน <laughs> เองน้อง <laughs> เออ เนี่ยเราเนี่ยอยู่คนเดียวนะเราเนี่ย
เราเงาไหม
อะไรอยู่ไหน
เราไปสุพรรณมั้ง ไปสุพรรณเรา
เขาไปคุม เราเขาไปคุม
เออ
เมื่อคืนก็หมดขวดขวดเล็กหนึ่งอ่ะแล้วก็ออกไป
ไป
เราน่ะ
<laughs>
แก้ว
โอ้ทำไมไม่แจ๋วทุกวันนี้
โอ้เปิดเปิดประตูมาเนาะรถกระบะ
อืม
นั่งหน้าเลยเนาะโอเคโอ้ ไม่ทัน
นั่งหน้า
โอ้
นั่งหน้าบอกนะ
เอา
อ๋อรถนนท์ใช่ไหม
ไม่
คิดดูว่า
ไป
ไปไอไอขุดคลองน่ะ
นั่งหน้า
ซื้อให้ทีละขวดเล็กขวดเล็กหนอ
อ๋อ
โอ้กินไม่มีเหลือน่ะ
โอ้ของเท่นะ
ตึงเลยครับเมื่อคืน
เออ
พอดีพอดีขวดเล็กพอดี
เออ
ถ้าได้อีกขวดนี้เกิน
ล้นนะ
<laughs> ไม่แปลแปลว่าไม่นอนเลย โอ้ ดูสิอร่อย นะครับกินข้าวเที่ยงด้วยกันครับผม
อร่อย
อืม
อร่อยเร่ง
รอยแรงรอยแรง เนี่ยคนที่สื่อสารแล้วก็รู้เรื่องไวที่สุดคือคนภาคใต้ คนภาคใต้นี่บิดมอเตอร์ไซค์หกสิบนี่ยังคุยกันรู้เรื่องนะ ใช่ไหมอาจารย์ชู
รู้เลยเนาะ
เออบิดมอเตอร์ไซค์หกสิบอ่ะสวนกันอ่ะนายก๊อก <laughs> ใช่ไหม ในก๊อกตอบกันคำเดียวเองไงไอ้นั่นบอกว่าไปไหนอีกคนหนึ่งบอกว่าไปบางกอก <laughs> รู้เลยรู้เรื่องเลย <laughs> โอ้ยถ้าถ้าภาคอีสานนี่ต้องจอดคุยกันเป็นชั่วโมงอ่ะ <laughs>
อ้าวทำไมไปถึงได้ อยู่ปั๊มอ่ะเมื่อคืน
ไม่
ไม่
ถึงได้เอารถไปจอดที่ปั๊ม
ไม่เลย
เออแล้วเมื่อคืน
ไม่ก็ให้ผมเอากระบะมาส่ง
ไอ้เมื่อคืนเขาเอารถมาจอดนี้แล้วเขากลับไปเอารถไถกลับบ้าน ให้เราขับรถไถกลับบ้าน แล้วก็
เอารถไถเสร็จแล้วไง
เสร็จแล้ว โดยไม่ต้องใช้สาย ทำเป็นเหล็กยันมา <laughs> แกเอาโอ้ยซากซากเป็นซากเนาะเป็นเป็นซาก
แล้วเหยียบไปมันมันมัน
เป็นซาก ฮะ
อ่อนไหม
อ่อนอ่อนกว่าสายอีกเยอะ อืม ทำดัดแปลงทำเป็นไหนนั่นเลยเป็นเหยียบมาเลยเหล็กเหล็กดันมาเลย
ไม่อะไรดีอ่ะ
นั่นแหละ มันจะได้ไม่ยุ่งยากใช้สายไม่ต้องดัดแปลงสาย ไปถึงยังไปถึง
อ๋อปลานั่นไปด้วยเหรอ
อ๋อนี่ ไปเชิญนะ
แสดงว่าน้องขับรถดำหน้าเหมือนกันเลย
ไปเชิญนะ
ใช่
ยะ เอาไปเอาไปเชิญไปด้วย
เอาไม่เห็นแกออกเมื่อวานนี้
เออ ว่าจะไปสุพรรณด้วยโอ้
บอกว่าแกไม่ไปด้วยเลย
เออดีแล้วได้ไปเชิญไปด้วยอ่ะ ไปเที่ยวสุพรรณมาหาดูแมคโครอีก โอ้ได้คลิปเลยได้ไปเชิญไปด้วย <laughs> ไอตอนแรกดีกันจะกันกะว่าจะเอานิ่งนองไป
ไปไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
ไม่ใช่ลูกน้องเขาแล้ว
เออ ก็มีการโทรมาว่าก็มีการโทรมาฝนตกพรุ่งนี้วิ่งไม่ได้หรอก ว่าได้ทำไมไม่ได้มันตกนิดเดียวเฮ้ยวิ่งไม่ได้หรอก ก็โทรมาอีกใคร ใครบอกให้ไปวิ่งเสาเข็มเขาว่า
ถึงตกแรงมันก็วิ่งได้
<laughs> วิ่งได้
คือบ่ทัก
เออวิ่งดินก็ออกวิ่งดินก็ออกสบายๆเนาะไม่มีจมเนาะ อืม
น่าจะพี่แหละบอกวิ่งไปนะ
บอก ไม่บอมันเละ
โอ้ผมเข้าไปเกือบได้นอนอยู่ข้างหลังเมื่อวาน
ตอนเย็นนะตอนสุดท้ายอ่ะ
ไม่เราวิ่งวิ่งทางทางที่เราเคยวิ่งนี้
ไม่ได้ ลื่น ไม่มันปักอย่างนี้เลย รถหนักก็ปัก
ลื่นอยู่แล้ว
ดอกยางไม่มีมั้ง
จริงๆแล้วมันลื่นหมดเลยพี่
อ๋อตอนที่พี่วิ่งไปฝนตกหนักเลยนะพี่วิ่งเข้าไปบ่อเลย
อันตอนไม่อันนี้มันเละหมดแล้วไงเขาไม่ได้ดัน เขาวิ่งจนมันเป็นหลุมแล้วน้ำมัน
โอ้อร่อยเหลือแต่ผมยังไม่ได้กินเลย
ไม่กินหรอกครับ
กิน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 นี่ กินข้าวเที่ยงจานละเท่าไหร่สี่สิบบาทหรือห้าสิบบาทพร้อมไข่ดาว
ห้าสิบ
อืม มาอย่างนี้ต้องประหยัด มีเงินร้อยหนึ่งนี่ไม่ได้เบียร์หรอก <laughs> ได้แต่ข้าว <laughs> ได้แต่ข้าวสองเวลา <laughs> ต้องประหยัดครับ ครับเดี๋ยวกินข้าวกันครับผมดูเขาอิ่มกันหมดแล้วผมยังไม่ได้กินเลยสวัสดีครับ